สวัสดีค่ะนักเรียนป สี่ วันนี้วันจันทร์ที่ สามสิบ สิงหาคมนะคะ เราจะมาเรียนกันเรื่องการลบทศนิยม จะทำคล้ายๆการบวกเลยนะคะ อ่าดูข้อที่หนึ่งกันเลย สี่จุดศูนย์เจ็ดแปด เขียนเลยค่ะ สี่จุดศูนย์เจ็ดแปด ลบกับ หนึ่งจุดห้าหก เวลาเราบวกหรือลบทศนิยมตัวจุดต้องตรงกัน โอเคนะคะ จุดอยู่ตรงนี้เราจะเอาตัวนี้มาเขียนนะคะ เลขหน้าจุดมีเลขอะไรเอ่ย เลขหนึ่งใส่ค่ะ เลขหลังจุดคือเลขห้ากับเลขหก หลังจุดนะ หนูเห็นไหมหลังจุดเป็นเลขห้ากับเลขหก ใส่ห้าใส่หก อ่ะ คราวนี้หนูดู การลบเนี่ยครูจะขอให้หนูใส่ศูนย์ในตำแหน่งที่ว่างนะคะ อย่างหนูดูตำแหน่งตรงเนี้ยมันว่างถูกไหมคะ ที่มันตรงกับแปดเนี่ยมันว่างอยู่ให้หนูใส่ศูนย์ลงไปนะคะ ต่อมาลบเลขเลย แปดลบศูนย์เหลือ แปด เจ็ดลบหกเหลือหนึ่ง ศูนย์ลบห้าได้ไหมคะ ไม่ได้ ก็ยืมศูนย์เขาก็ยืมสี่ จากสี่เหลือสาม จากศูนย์ตัวนี้กลายเป็นสิบ เหมือนลบเลขทั่วไปนะคะ สิบลบห้าได้ห้า เจอจุดใส่จุด สามลบหนึ่งได้สอง โอเค ข้อนี้ตอบ สองจุดห้าหนึ่งแปด โอเค เสร็จแล้วนะคะ ตั้งจุดให้ตรงกันนะคะ ตำแหน่งในว่างหาศูนย์มาใส่ โอเคนะ เพราะว่าการลบเนี่ยถ้าไม่ใส่ศูนย์บางครั้งจะงงได้นะคะ อ่ะ เดี๋ยวมาดูข้อสอง ข้อสอง เก้าสิบหกจุดเจ็ด เขียนเลย เก้าสิบหกจุดเจ็ด ใส่เครื่องหมายลบ ลบยี่สิบจุดห้าแปดค่ะ ใส่จุดตรงนี้นะ เลขหน้าจุด เลขหน้าจุดคือเลขอะไรเอ่ย ยี่สิบ ใส่ยี่สิบค่ะ เลขหลังจุดคือ ห้าแปดสี่ ใส่ไป ห้าแปดสี่ คราวนี้นักเรียนจะเห็นว่าตรงตำแหน่งเลขแปดเนี่ยมันว่างถูกไหมคะ ก็ใส่ศูนย์ ตรงเลขสี่เขาว่างก็ใส่ศูนย์ ใส่ศูนย์ให้ครบนะคะ เพราะว่าไม่งั้นเวลาลบเราจะงงเนาะ อ่ะ ต่อมา ศูนย์ลบสี่ได้ไหมคะ ไม่ได้ ศูนย์ตัวนี้ก็ต้องไปยืมศูนย์ตัวนี้ แต่ศูนย์ตัวนี้เขามีให้ยืมไหม ไม่มีนะคะ เพราะฉะนั้นจะทำยังไงล่ะ ให้เขามียืม ศูนย์ตัวนี้ก็เลยต้องไปยืมเจ็ดก่อน โอเคนะ อ่ะ ศูนย์ยืมเจ็ด จากเจ็ดเหลือหก จากศูนย์กลายเป็นสิบ นะคะ ต่อมาศูนย์ตัวนี้มายืมสิบค่ะ จากสิบเหลือเก้าจากศูนย์กลายเป็นสิบโอเค ลบได้แล้วสิบลบสี่ได้หก เก้าลบแปดได้หนึ่ง หกลบห้าได้ หนึ่ง เจอจุดใส่ จุดนะคะ หกลบศูนย์ได้หก เก้าลบสองได้เจ็ด อ่า ข้อนี้ตอบเลยค่ะ เจ็ดสิบหกจุดหนึ่งหนึ่งหก โอเคนะคะ การลบเนี่ยมันจะคล้ายๆกับการบวกเนาะ คือเวลาเจอจุดก็ตั้งใส่จุดเหมือนเดิม แต่ที่เพิ่มเติมคือตรงไหนว่างใส่ศูนย์เพิ่มให้หน่อยนะคะ เพราะไม่อย่างนั้นเวลาลบกันเนี่ยบางครั้งเราต้องมีการยืมการทด ถ้าเราไม่ใส่เลขศูนย์ไว้เราจะงงนะคะ ตำแหน่งไหนว่างใส่ศูนย์เหมือนอันเนี้ยเนาะ ตำแหน่งนี้ว่างก็ใส่ศูนย์นะคะ แล้วค่อยลบเลข อ่าสำหรับวันนี้ไม่ยากค่ะ เป็นการลบ ง่ายๆเนาะ โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ